สวัสดีครับ พบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแล้ว ผมทำงานเกี่ยวกับสายอาชญากรรม ช่วงนั้นผมจำได้ดี เพราะมันเป็นช่วงที่ประเทศของเราเพิ่งจะประสบกับเหตุการณ์สึนามิ กว่าผมจะเคลียร์เรื่องเอกสารเสร็จ และเตรียมลงพื้นที่ก็ปาเข้าไปกลางเดือนมกราคม ผมมีแพลนว่าต้องลงพื้นที่ 6 จังหวัดด้วยกัน เพื่อจะต้องเขียนสกู๊ปลงในคอลัมน์ ปกติแล้วผมทำงานเกี่ยวกับข่าวอาชญากรรม พบเจอกับเหตุการณ์น่าสยดสยองมาก็เยอะพอสมควร แต่เมื่อผมลงไปถึงพื้นที่ที่เกิดเหตุ ตัวผมเองถึงกับต้องเบือนหน้าหนีภาพที่อยู่ตรงหน้า ขอโทษนะครับ ศพดูเกลื่อนกลาดไปทั่ว ไม่ว่าจะมองไปยังจุดไหน มุมไหน เดินไปทางไหน ทุกที่จะต้องมีศพอยู่อย่างน้อยๆ เลย 1-2 ศพ สภาพที่ผมเห็นทำให้ผมรู้สึกจิตตกและหดหู่ใจเป็นอย่างมาก ตัวผมเองทำงานคู่กับคนดังอยู่คนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ชันสูตรพลิกศพ ผมมองว่าถึงผมจะประจำการอยู่ที่นี่ ก็คงช่วยอะไรใครไม่ได้มากนัก เพราะเป้าหมายหลักที่ผมต้องเขียนลงสกู๊ปนั้น มีอยู่แค่ว่าสึนามิมันเข้ามาตอนไหน และทำไมผู้คนถึงไม่ทันรู้ตัว ผมเลยต้องเดินทางไปยังอีกจังหวัดหนึ่ง และผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงชื่อจังหวัด เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย จังหวัดนี้มีหมู่เกาะเล็กๆอยู่หลายเกาะด้วยกัน ผมเลยต้องเดินทางไปยังเกาะนั้นทันที บางครั้งในตอนที่ผมนั่งเรือเดินทางข้ามเกาะ ผมยังเห็นศพลอยอยู่เป็นจุดๆ ที่ร้ายกว่านั้นคือ บางศพกลับลอยตามเรือที่ผมกำลังนั่งโดยสารอยู่ ผมมองด้วยใจอันหวั่นๆ แล้วหันไปมองหน้าคนบังคับเรือ แต่เหมือนว่าเขาจะไม่ให้ความสนใจเท่าใดนัก ผมเลยต้องนั่งเงียบๆ โดยไม่ปริปากพูดอะไร ช่วงเย็นผมได้เข้าไปพักยังบังกะโลแห่งหนึ่งภายในเกาะ เกาะแห่งนี้ ก็ไม่พ้นโดนสึนามิเช่นกัน เพราะงั้นโรงแรมดีๆที่มี สภาพปกติจึงเหลือน้อยมาก ผมจึงได้ถามกับทีมงานของผม ที่ประจำอยู่ที่นี่ หลายวันแล้วว่า พอจะมีที่พักบ้างไหม ทีมงานตอบผมว่ามี แต่พี่ต้องเลือกห้องดีๆนะ ถ้าห้องไหนมีคราบเหลืองเกาะตามฝาห้อง ก็อย่าเข้าไปนอน ผมถามกลับด้วยความแปลกใจ ก็ได้รับคำตอบว่า ตอนที่สึนามิมาใหม่ๆ แขกที่มาพักส่วนมาก จะหนีตายไม่ทัน ตายกันในห้องก็เยอะ คราบเหลืองๆที่เห็นก็คือ น้ำเหลืองที่ออกมาจากศพ กว่าจะเปิดประตูเอาศพออกมาได้ ก็ต้องรอให้น้ำลดเสียก่อน ผมฟังอยู่นานพอ นึกตามภาพก็ชวนให้ขนหัวลุกดีเหมือนกัน แม้ว่าตัวผมเองจะเป็นคนไม่กลัวผีก็ตาม แต่นี่ไม่ได้เรียกว่าผี นี่เรียกว่าคนตาย ผมเดินเข้าไปยังบังกะโลแห่งหนึ่ง ตามที่ทีมงานแนะนำ และทำตามที่ทีมงานบอก นั่นคือ ไล่เช็คดูคราบต่างๆ ตามฝาห้อง แต่เชื่อไหมครับ แทบจะทุกห้องทุกหลัง มีคราบที่ว่านี้หมดเลย ผมเหนื่อยที่จะเดินหาต่อ เลยจิ้มเอาสักที่หนึ่ง แล้วเข้าไปพัก มันเป็นบังกะโลชั้นเดียว ขนาดไม่เล็ก ไม่ใหญ่ ภายในห้อง มีเตียง6 ฟุตหนึ่งหลัง ชุดโต๊ะรับแขกเล็กๆ ตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะเครื่องแป้ง ผมเดินสำรวจไปรอบๆห้อง พบว่า ห้องนี้ ก็ยังคงมีคราบเหลืองเกาะติดอยู่กับฝาห้อง แต่ผม ก็ไม่ได้มีทางเลือกมาก ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าเป็นคนกลัวผีซะที่ไหนกัน ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเศษๆผมกำลังนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะ หูของผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง มันดังมาจากบนฝ้า ผมเงยหน้าขึ้นไปมองตามเสียง ก็เห็นเป็นฝ้าเพดานเก่าๆ สีขาวอมเหลือง เสียงมันยังดังไม่หยุด อยู่ด้านบนฝ้าใต้หลังคา จากมุมซ้าย ก็ค่อยๆลากมาทางขวา วนไปวนมาอยู่แบบนั้น หรือจะเป็นหนู ผมลุกเดินออกไปนอกบังกะโล แล้วมองขึ้นไปบนหลังคา แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร ผมมองดูอยู่พักใหญ่ จนแน่ใจแล้วจึงกลับเข้าห้อง ผมตั้งใจฟังอยู่ชั่วครู่ จนไม่ได้ยินเสียงอะไรมารบกวนอีก จึงเดินไปปิดโน้ตบุ๊ก เตรียมจะเข้านอน ระหว่างที่ผมกำลังปิดเจ้าโน้ตบุ๊กอยู่ ผมสะดุ้งสุดตัวจนหัวใจแทบวาย รีบหันไปมองทางต้นเสียงทันที ภาพที่เห็นทำเอาผมช็อกตาค้าง ขาตายสนิท ศพขึ้นอืด ใช่แล้ว ผมกำลังจะบอกว่า มีศพทะลุลงมาจากฝ้าของบังกะโล ตกลงมากระแทกกับขอบเตียง แล้วกลิ้งมาทางผม ผมผงะหงายหลังทันที เพราะความตกใจสุดขีด ร้องโวยวายลั่นบังกะโล ชั่ววินาทีนั้น ผมพอจะมองศพได้ครู่หนึ่ง ลักษณะน่าจะเป็นชาวต่างชาติมีอายุ ลำตัวซีดขาว ขึ้นอืด ลิ้นจุกปาก มือเก่ง ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วห้อง ผมอยู่ต่อไม่ได้แล้ว ผมต้องไปแล้ว เมื่อผมคิดได้เช่นนั้น จึงรีบเผ่นออกจากที่นั่นทันที ด้วยใจอันระทึกและหวาดผวา อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรก ว่าผมไม่ได้กลัวผี แต่สิ่งที่ผมเห็นอยู่นั่นคือ คนตาย ผมวิ่งหน้าตาตื่นไปที่บังกะโลหลังแรก เพื่อที่จะไปหาเจ้าของ แต่เหมือนกับว่าผมโดนแกล้ง เพราะผมพยายามเคาะเรียกเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครตอบ ไฟภายในห้องก็ปิดจนมืดสนิท ผมจึงรีบต่อสายหาทีมงานของผมทันที เพราะผมไม่อยากอยู่คนเดียว ผมโทรไปบอกว่า ผมเจอศพ ศพร่วงลงมา พวกมึงมาหากูหน่อย ผมพูดด้วยเสียงอันสั่นเครือ แล้วผมยอมรับว่าตอนนั้น ผมหวาดวิตกเป็นอย่างมาก เมื่อทีมงานมาถึง ผมจึงเดินนำหน้าไปยังบังกะโลที่เกิดเหตุ ผมโคตรตกใจเลย เป็นศพของฝรั่งเห็นชัดๆเลย ผมพยายามพูดกับทีมงาน เพื่อช่วยระบายความหวาดกลัวออกจากใจ ครู่หนึ่ง ผมก็มองเห็นบังกะโลหลังที่เกิดเหตุอยู่ตรงหน้า ภาพศพ มันยังจำจนติดตาตรึงใจผม ผมค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดูด้านในอย่างช้าๆ ผมอุทานออกมาดังลั่น ด้วยความรู้สึกสับสน มึนงง รุมเร้าผมไปทั้งตัว เพราะมันไม่มีศพ ฝ้าเพดานยังคงปกติเหมือนเดิม คล้ายกับว่าไม่เคยเกิดเหตุอะไรขึ้นทั้งนั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไร ผมกำลังเจอกับอะไรอยู่กันแน่ ผมค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจในห้อง ของทุกอย่าง มันยังคงปกติเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าขาของผมมันไร้เรี่ยวแรง จนต้องทรุดตัวลงกับพื้น รู้สึกปวดจี๊ดขึ้นที่ขมับอย่างรุนแรง ลูกน้องมันก็เดินเข้ามาจับบ่า แล้วพูดกับผมว่า พี่โอ ไหวนะพี่ ผมพยายามรวบรวมสติที่เหลืออยู่ สิ่งแรกที่ผมคิดถึงคือ วัด ผมต้องเข้าวัดแล้ว ลูกน้องผมคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า พี่ไม่ต้องคิดมากนะ ช่วงที่ผมมาใหม่ๆ ผมก็ต้องนอนในเต็นท์กัน เพราะที่พักเกือบจะทุกที่เละเทะไปหมด ผมหมายถึงว่ายังไม่ได้กู้ศพออกมา วันดีคืนดี ผมจะได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากฝรั่ง พอผมเปิดเต็นท์ออกไปดู ก็เห็นเป็นฝรั่งยืนกวักมืออยู่ในทะเล แต่พอพวกผมรีบวิ่งเข้าไปหา ปรากฏว่าฝรั่งที่เห็น กลับเดินหายลงไปในน้ำเอาดื้อๆ ตัวผมเองไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ที่ผมพบเจอ มาให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดได้ แต่ทุกวันนี้ ภาพที่ผมเห็น ภาพของฝรั่งคนนั้น มันยังคงตรึงตาอยู่ในความทรงจำของผมเสมอมา คอยหลอกหลอนในความฝันอยู่หลายหน ผมยังขอยืนยันเช่นเดิมว่า ผมไม่ได้กลัวผี แต่ผมยอมรับว่า ผมกลัวคนตาย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มา แฟนเพจคนอ่านผี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ